đi <Net> chồng -se <segue>

สิขาสุขาสุกมาขาาาเวนาเวนงาเวสิขาสิขากั่งังสมาสมาสา

ปุจฉามะคันติสะมาติมาอิอิมาวิปะสาสิสิขาสิกขาปะทาปะภาสัมมาสิมาติยาเมติคุฏิยัมปีคุฏิระมิสมานี

kanta kanta kante kante tapang tapang aparat pang apa pang katang katang kunyang kunyang stamina stamina sumo sumo kita pang kita stamina stamina katang katang quay mạnh cho, lúc bỏ chọn này cái đấy chọn này cái lúc thôi nhang, nhang không เดินผอนม่นิดเนาะเนี่ยพ่มาที่ภาษาเรียกว่ามาสการวิธีบ้านหวยต่อเมืองชนะข้ามในบ้านนอกสนบทเฮาภาษากระยุกไกลจากหมู่บ้านเนี่ย ยังน้องโปจิ้นขึ้วิญญาณนะ